เย้ ดูทีวีสนุกจังเลย นั่นเสียงใครนะ เปิดประตู เปิดประตู เฮ้ย มีใครอยู่ไหม เปิดประตู เฮ้ย ดูสิ ใครมา โอ้ย ตำรวจ ตำรวจมา ก็พอดีว่ามีนักโทษหายไปจากคุกอะนะครับ ก็เลยมาตามสักหน่อย โว้ว มีเหรอ นี่แกคิดว่าโจรมันจะมาถึงนี่ได้ไงอะ แกลองดูนี่สิ แกคิดว่ามันจะมีใครมาไหม อยู่บนเกาะขนาดนี้แล้วอะ โอ้โห โชคยังดี หนีมาทัน แต่เจอตำรวจอะสิ ทำไงดี เออ แล้วอย่าลืมล่ะ ถ้าเจอคนร้ายเมื่อไหร่ก็โทรหาตำรวจได้เลยล่ะ เดี๋ยวจะส่งเรือมาหาที่นี่ โอเคครับผม เหมือนตำรวจกำลังจะไปแล้ว เยี่ยมเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ดูเหมือนว่าแกจะมาผิดที่นะ เฮ้ย แกเป็นใคร แกมาทำอะไรที่นี่ ฉันคือไพโล และนายรู้ไหม ฉันกับแกอยู่ตรงหน้า ฉันก็ต้องเผาแกไงล่ะ ไม่ ฉันยังไม่อยากโดนเผา ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ผมขอเข้าไปดูในบ้านคุณได้ไหม โอ้ ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปทำของพังแล้วกันนะครับ เหมือนผมได้กลิ่น ผม เออ เฮ้ย แกพูดอะไร ฉันว่ามันน่าสงสัยนะ ฉันได้กลิ่นควันด้วย ว้าว โอ้ โน โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่น่าจะเป็นคนร้ายที่น่าจะโดนเผาไปแล้วแหละ แต่ไม่น่าใช่คุณหรอก เพราะว่าเหตุการณ์มันน่าจะเพิ่งเกิดไปเมื่อกี้นี้มั้ง เพราะว่าเหมือนจะโดนถลกหนังด้วยแหละ ช่างมันเถอะ เพราะว่านักโทษคนนั้นเป็นนักโทษประหารที่กลัวตายมาก เขาก็เลยแอบหนีออกมาจากคุก ว้าว สรุปก็คือ ตาย ใช่ เสียชีวิต ผมว่าเขาสิ้นชีวาซะมากกว่านะ เออ เอาเถอะนะ อย่างน้อยเขาก็ตายจริงๆแหละ แต่ว่า เขาน่าจะโดนไฟไหม้ที่มันเร็วร้ายมากกว่านี้นะ เพราะว่าปกติแล้วมันก็ไม่น่าจะไฟเร็วกว่านี้ เออ ก็แล้วแต่คุณตำรวจเลยครับ ก็นะครับ